สวัสดีค่ะ พี่อ้อยไม่ได้เปิดไฟเนาะ อันนี้นะคะมะม่วง จะเห็นขวดสีนี้นะคะ นี่เป็นมะม่วงแก้ว ตัวนี้เป็นอกล่องอ่าพี่กุณทองนะคะ นี่ก็เป็นมะม่วงแก้วเหมือนกันเนาะ พี่อ้อยดองแล้วนะคะ ดองไว้สองคืนนะ เพราะว่าอยากให้เขาอ่ามีรสชาติหน่อยเนาะ ดองไว้สองคืน แล้วก็แช่น้ำปูนใสหนึ่งคืนนะคะ พอพี่อ้อยดองเสร็จแล้ว พี่อ้อยจะเทน้ำเกลือออกนะคะ เทน้ำเกลือออก แล้วก็ใส่น้ำปูนใสลงไป ไม่ต้องล้างนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องล้างเนาะ แล้วตอนนี้นะคะ พี่อ้อยก็จะมาใส่น้ำเชื่อมนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยจะทำแช่อิ่ม พี่อ้อยไม่ได้ใส่สีนะคะ ตัวมะม่วงไม่ได้ใส่สีเลยเนาะ ก็จะใช้เป็นน้ำตาลสีสีลำนะคะ หรือน้ำตาลที่ไม่ได้ฟอกขาวนะคะเดี๋ยวขอพี่อ้อยเทก่อนดีกว่า ไม่ถนัด ตัวน้ำเชื่อมนะคะ พี่อ้อยไม่ใส่เยอะนะคะ พี่อ้อยจะใส่ไว้แค่นี้เนาะ พอเราแช่ค้างคืนนะคะ ตัว อ่า เหมือนกับมะม่วงเขา เขาก็จะค่อยๆ อ่า ซึมน้ำเขาก็จะเหมือนค่อยๆออกมานะคะ น้ำที่เราแช่อิ่มเอาไว้เนาะ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เขาก็จะออกมา แล้วก็จะเพิ่มน้ำเชื่อมในนี้ขึ้นมานะคะ จะประมาณนี้เนาะตัวนี้นะคะ แล้วแต่เราจะวางแนวไหนเนาะ วางแนวตั้งก็ได้ วางแนวนอนก็ได้นะคะ ตามหลักแล้วที่จริงถ้าถ้าใส่น้ำเชื่อมแล้วนะคะ น่าจะเอาเข้าตู้เย็นมากกว่านะคะ แต่ว่าตู้เย็น ตู้เย็นพี่อ้อยไม่มี ไม่มีที่เนาะ ตู้เย็นใบไม่ใหญ่นะคะ เป็นตู้สิบคิวเนาะ ตู้ไม่ใหญ่ ใส่ของเยอะนะคะ ก็เลยไม่มีที่ใส่ก็เลยต้องใส่ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บไว้อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วอร่อยแล้วยังไงนะคะ พี่อ้อยจะทำคลิปให้ดูอีกที จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ